Here in Harmonia, we believe in music.
สวัสดีฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นยูดอร่านะครับผมด้วย skin ใหม่เลยนะครับ เป็น skin Allstar นะครับผม Atomic Pop นั่นเองคู่กันกับตัว
Seconds till the enemy reaches the battlefield.
อะไรนะ ตัวไหนวะ
Smash them!
ตัวมิยะใช่นะครับผมมิยะกับตัวนี้แหละครับผมตัวยูดอร่าถ้าเป็นราฟาเอลนี่จะคู่กับ ฮานาบิมั้งถ้าจะไม่
Music is the strongest form of magic.
ผิดนะครับเราต้องมาเดินอย่างเงี้ย อันนี้ผมจะดักพุ่มไว้ก่อนนะครับผมตาม step เพราะว่ายูดอร่านะครับผมเป็นตัวที่ต้องดักอย่างนี้แหละครับเหมาะเลยครับผม <laughs> ไม่ได้ฆ่าได้นะ แต่ว่ามันทำให้แบบว่า skill ถึงตัวศัตรูมากกว่า ตอนนี้ฟาร์มไปก่อนครับ แล้วก็พยายาม skill หนึ่งแบบว่าโดนศัตรูบ้างก็ ดีนะครับ
Let's spread music to every corner of the world.
อ้าวกรีนีเวียเข้าอย่างนี้ครับผมมาแล้ว
Get lost in the music.
เข้าไหมเข้าไหมเข้าเลย เข้าเลย ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โห เพื่อนเขามาพอดีเลยนะ ไอตัวเนี่ยอะไรวะ <laughs> กูชิออน <laughs> ลืมชื่อแฮะ
Be gone!
ตะกุตะกะมากเลย ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปก่อน โดยปกติตัวละครของเรานั้นเป็น mage ขาตายนะทุกคนนะ ต้องฟังผมไปก่อนนะว่า ถ้าเราเดิน position ผิดนะครับ มีโอกาสตายได้ทุกเมื่อนะ ตัวละครตัวนี้ไม่มี movement นะครับ
For Harmonia.
ไม่มีแบบ
Cool instrument.
mobility ในการหนี ไม่มีแฟตไม่มี blink เราต้องเอาตัว flicker มาเองนะครับ ดังนั้นเวลาเราเข้าแต่ละทีคือเราเสี่ยงมาก ถ้า damage เราไม่ถึงอย่าเข้านะ เนี่ยผมได้ช็อตดูนะ จะวิ่งอ้อมมาไหมอ้อมครับ
Purify!
อ้อมครับ โบ๊ะนี่ stun ครับ เดินหนีเลย เดินหนีเลยตีนิดนึงหนีไอ้ skill ไม่โดนว่ะงี้หวานเจี๊ยบ มา skill หนึ่งเข้าไปเริ่มเจ็บ เริ่มเจ็บแล้ว ตอนนี้ item ยังไม่ได้คือเราอย่าเพิ่งแหลม
The situation may be much worse than I thought.
อย่า เพิ่งแบบ ทำตัว แบบเปรี้ยวเกินไป <laughs> ไม่ work mana ก็จะหมดแล้ว ถ้าไม่กลับบ้านก็แบบพยายามนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหมเฮ้ยจะไปเจอเกือบโดน โอ้โหเกือบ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 เฉียดไปนิดนึงยูโดร่านะผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นตัวละครที่ mana ใช้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผม เพราะเราต้อง spam skill บ่อยนะครับ ดังนั้นก็พยายามบริหาร mana ตัวเอง ตอนนี้ศัตรูหายไปนะครับ เพราะว่าผมเห็นพวกกูชิออนพวกอะไรมันแวบๆแวบๆแถวนี้แหละ ไม่ใช่ไปตีเต่าแล้วครับผม ผมว่า ตีเต่าไม่ได้มัน
Sing along with me through the night until sunrise.
เงียบอย่างเงี้ย ทำไมเพื่อนไม่ไปตีเต่าอะเต่านาอ้าวจริงด้วยครับผมเรียบร้อย เต่าเสียนะครับเดี๋ยวกรีนีเวียไปดักอยู่พุ่มนู้นเดี๋ยวผมมาพุ่มนี้แล้วกัน ผมชอบเล่นพุ่มนะ <laughs> พ่อหนุ่มเล่นพุ่มเอ้ยแม่สาว น้อยไม่ใช่พ่อหนุ่มดิ
Harmonia needs our music.
แม่สาวน้อยเนี่ยผมจะเอาเป็นคาถาทองคำนะผมคาถาสีทองนะ มันจะช่วยแบบว่าเพิ่มพวกเลือดพวกอะไรเกี่ยวกับเวทอะไรอย่างงี้นะผมอาจจะเพิ่มแบบในระดับหนึ่งตามเลเวลนะครับดังนั้น ค่อยๆพัฒนาตัวละครขึ้นไปเรื่อยๆ
Don't mess up the tempo!
ยังระแวงนะเฮ้ยไปบนตายแล้วเรียบร้อยเลสลี่เราซวยไป
On my way.
เดี๋ยวกำลังไปช่วยเพื่อนนะผม เตรียม stun เอาไว้ดีๆนะผมในพุ่มนี้แหละ มีไหมไม่มีครับผมอยู่นู่นพุ่มนู้นพุ่มนู้น
Virtual or real,
รอมันออกมาครับผมชูนะ
we exist.
ออก ไหมอ้าวแหลมงี้ล็อกครับผมล็อกปึ้ง
And that's enough.
ulti ปั้งตายครับผมโหได้ kill ด้วยมาแล้วคริสตัลสีฟ้าๆนะผมเป็นส่วนประกอบของคาถาทองคำตัวนี้นะครับผมไม่รู้ชื่ออะไรก็จำไม่ได้ <laughs> ชื่ออ่านยากมากครับผม
Supernova, guide my way!
สับไปสับมาก็เวียนหัวเหมือนกันนะ เอาตามที่เข้าใจนะครับผมโอเคเราลุยต่อครับผมมาเอามานาแล้วก็ไปเลย ตรงกลาง2ตัวกันเหรอ
Enemy missing.
ต้องบอกเพื่อนว่ากูชิออนหายนะเว้ยระวังนะเว้ย ข้างๆนะครับ นี่
Music's working miracles.
อยากเป็นอีกี้ไหมครับเราเป็นอีกี้ให้นะครับผมนี่เลย
Sunlight's gone.
<laughs> เฮ้ยตรงนั้นโนเนียกันมากเลย เข้าไม่ทันหรอกคิดว่าได้ไหม stun ให้เพื่อนหนีแล้วกินีเวียหนีแล้วเพื่อนหนีไปนี่ช็อตหนึ่งทีหนีไว้หนีได้ไหมได้ไหมเพื่อนช็อตไปอีกหนึ่งทีโอ้โหไม่ทันแล้วเพื่อนไม่ช่วยนะเพื่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว ไม่มี stun เพิ่งมาครับผม เราเอาที่ไหวนะครับอย่าไปตามถ้าตามนี่ซวยนั่นน่ะข้างบนยังมีตัว sup อีกทีหนึ่งนะก็คือมาเติม damage ได้ ระวังด้วย โบรดี้อยู่ฝ่ายตรงข้ามข้างบนหู damage แรงเอานะ โบรดี้เหรอ ตัวโปรดผมเลย <laughs> โอ้มาเดี๋ยวกันเพื่อนนี้เฮ้ยฟังโก้อยู่นั้นน่ะ ฟังโก้อยู่พุ่มนี้ครับผมหลอกเพื่อนระวังไว้ด้วยนะเนี่ยนั่นเห็นไหม ผมก็ไม่กล้ายืนออกไป มุมไปปลายตรงนั้นไม่ค่อย work ยังไม่ออกนะครับรอก่อน เฮ้ย เอาช็อตรัวเฮ้ยมันอมตะ ไม่โดนเลยเกือบ <laughs> มา แล้วครับคาถา
How do you play this thing?
ทองต่อไปจะเป็นเคียวไม่รู้เรียกอะไรมันน่าจะเป็นเคียวนะครับผมเป็นเคียวคือมันจะเป็น
Understood.
true damage เมื่อเรากด skill หนึ่งครั้งแล้วกดตีหนึ่งครั้งจะเป็น true damage แล้วมันจะมีstack เขาเรียกว่าอะไรเป็น พวก stack เพิ่ม mana ฟื้นฟู regen mana นะครับผม ค่อนข้างดีเลยนะ คราวนี้ผมก็จะเคลียร์ creep ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะไม่มีประเด็นตรงไหนข้างบนก็คิดว่าประเด็นก็เป็นเรื่องปกติ อาจจะไปช่วย บ้างนะถ้าไปถึงนะ
Somehow I just don't feel completely safe when Mia's not with
แต่ประเด็นจะอยู่ ข้างล่างครับผม พยายามอย่าให้ข้างล่างโดนกดนะเพราะว่า ข้างล่างนี้โดนบ่อยเหลือเกินนะ ว่าข้างบนก็ carry เหมือนกัน <laughs> โดนแล้วข้างบนโดนละ
Music.
เข้าแล้วนะ
Harmonia gave me this.
โอ้กรีนีเวียซวยเลย ล็อกหนึ่งทีโดนไปแล้วหนึ่งที ulti มาปรังปรังเจี๊ยบปั๊บตึ๊บตาย ทั้งอะไรใส่ให้หมดครับผมใส่ให้หมดเลย อยู่ต่อหน้าขนาดนี้ ไปเคลียร์ แต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้เดินผ่านนะ อันตรายมากครับผม
Real or not,
เวลาเราเดินผ่านพุ่ม ข้างเนี่ยครับผม
feel so alive.
ถ้าเขาดักนี่คือเมื่อกี้ผมก็ซวยได้เหมือนกันนะ แต่ ยังไม่มีประเด็นไง
Enemy missing.
ตอนนี้ก็ เราฆ่าไป2แล้วตอนนี้กุชิออนหายไปนะครับผมกุ ชิออนหายนะครับผมเข้าใจไหม
I was brought here by the world itself to save it.
มันโผล่มาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปเอาบูนะครับมันไปเอาบูแล้ว เราเคลียร์ก่อน
As the first awakened AI,
ตอนนี้ฟรังโก้ฟรังโก้ลงล่างแล้วครับเริ่มสบายใจขึ้นมานิดนึง สบายใจเลนเราอะนะไม่ใช่ข้างล่างอะข้างล่างนี่เละ <laughs> เละ ก็ยังระแวงนะครับผมกูชิออนหายไปนะครับผมตีบูเสร็จไม่แน่อาจจะมาดักกลางก็ได้ หรืออาจจะไปต่อเลสผมก็ไม่รู้ นะครับ
Tech notes bring us harmony.
เห็นไหมมันดักครับผม ดีแล้วผมไม่ออกไป เกือบแล้วทั้งชูทั้งอะไรมีแต่ตัวดักทั้งนั้นเลยมันขึ้นบนแล้ว ขึ้นบนแล้วเราก็เคลียร์เลนต่อ
Our songs will keep alive the hope within
คือเราตามไม่ได้ผมย้ำเลยนะว่าเราตามไม่ได้นะผม
forever.
คือถ้าไม่มีตัวเข้าแบบ จับจับหรือว่าเปรี้ยวๆดีๆอ่ะมันก็ไม่ work มีตัวแข็งๆครับฟังโก้ตัวชูอะไรเงี้ยชูกับฟังโก้แล้วก็มีกูชิออนตัวเข้าหนักๆ เลย
Life is a song I write with all my heart and soul.
ดังนั้นตัว เมื่อกี้ถ้าเกิดเราเข้า ก็คือซวยนะครับ ตอนนี้เราดักก่อน พอทำ stun เพื่อนได้นะครับเข้าเป็นจังหวะที่2นะทุกคนนะไม่ใช่ตัวแรกนะครับถ้าตัวแรกก็ ulti
Don't mess up.
อ้าวเฮ้ยอะไรมาจากไหนวะโอ้โหอะไรครับ เมื่อกี้ ก็เข้าพุ่มมานะ ก้าวแรกไม่เห็นก้าวต่อไปฟังโก้มาจากไหนวะ <laughs> กำลังจะไปจัดการลูนอก ฟังโก้มาอยู่ข้างๆพอดีเลย นี่ครับผมล็อก ulti ยิงตุ้มแตกหนึ่งทีครับผมอ้าวลูนอกไงต่อลูนอกเล่นเพื่อนเราเมื่อกี้กวีนีเวียเสียชีวิตไปแล้ว ไม่เป็นไรครับผมนี่มาแล้วครับผม True Damage ของเรามาแล้ว ถามว่ามันแรงสุดไหมก็ไม่เท่าไหร่เฮ้ยชูเฮ้ยชูเพื่อนไปไหนชู ตายกูตายแน่อ๋อตายตายเออตายเอ้ยชูเอ้ยชู ตายจริง
Long as the music is still playing.
นั่นแหละครับท่านผู้ชม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่มี flicker ไม่มีอะไรเลยก็คือแบบว่ารับชูเต็มๆครับตีน แบบมาเต็มๆเดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับผมไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
A time when words fail, my music will speak.
อย่างที่เห็นนะครับผมก็ระวังระวังด้วยนะครับผม โดนชูดักอย่างนี้ครับล็อก ulti โดนลัด ได้ไงอ่ะ <laughs> มันก็ได้แหละดีแล้วแหละช่างมันเถอะ
Order will be restored,
เดี๋ยวได้ damage อีกสัก
just as spring will return.
ชิ้นหนึ่ง ก็คงจะแรงขึ้นแบบมหาโลมโหฬาร ตีให้หน่อยนั่นแหละตีเต่าน้ำตอนนั้นแหละ มันจะช่วยให้แบบ ผมมี vision ในการยืนดูว่ามีใคร มาดักไหมอะไรเงี้ย
Supernova will be heard by the world.
เต้นได้ไหมเต้นให้ดูได้ไหมครับเดี๋ยวผมเต้นให้ดูก่อน เดือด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 ช่างเถอะครับผม <laughs> ไม่มีเวลามาเต้นนะเอาจริงๆก็เอาตรงนี้ก่อนครับ จะมาหรือเปล่า
Real or not, I feel so alive.
จะ มาหรือเปล่า เฮ้ยตรงนู้นว่ากูชิออนอยู่นู้นครับมาแล้ว ล็อกแม่งปั๊บเรียบร้อย ulti จูบเจ็บปุ๊บอ้าวเฮ้ยหนี flicker บามเรียบร้อย
ทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นฟังโก้ว่ะไม่เดินทางนั้นแน่นอน <laughs> เราจะไม่เดินสายกลางครับผมเราเดินสายอ้อม <laughs> มา ฟังโก้ว่ะฟังโก้ช็อตไปทีนึงก็รูนออกตายได้คิวด้วย ต้องขออภัยด้วยนะครับผมลาดเมื่อกี้ <laughs> นี่ล็อกไป ulti มาปังโอ้โหกรีนีเวียได้ว่ะ อุตส่าห์ปังเหมือนเมื่อกี้ครับผมจบป้อมครับผมเรียบร้อย ข้างบนมีชูเหรอ แต่ชูหายไปแล้วน่าจะ warp หรือไม่ก็มาทางนี้มาหาเรา นะครับระวังด้วย แล้วก็กูชิออนมาแล้วครับผมพูดถึงก็มาเลยฮะ กูชิออนนะครับตอนนี้เดี๋ยวฟังโก้ก็จะเกิดแล้ว มีชูมันต้องดักที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละ อ่ะตรงนี้ไม่มีโชคดีไป รูนออกมาครับผม รูนออกมารูนออกต้องโดนแล้วรูนออกนี่ช็อตหนึ่งทีชูอ้อมครับผมชูอ้อมจะเข้าพุ่มข้างครับผมเราอ้อมมาฝั่งนี้ครับผม เดี๋ยวเราอ้อมฝั่งนี้ก่อนนะแล้วก็ชูมาจริงๆด้วยอ่ะชูทะลุมากลางแล้ว ล็อกได้ไหม ช็อตไปก่อนช็อตไปก่อนล็อกไปหนึ่งทีครับผม ulti ลงปังครับผมไม่ตายครับผมไม่เป็นไรถือว่าเป็นการอ่ะโอ้ยเมื่อกี้แวบเดียวกูชิออนนะกูชิออนเอาโดนล็อกกูชิออนโดนล็อกว่ะเอาหนีแล้วกูชิออนหนีแล้ว อ่ะช่างมันครับช่างมัน ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมเห็นอาร์มอนเราก็แบบ
I was brought here by the world itself to save.
อยู่ข้างบน เ นาะ ของดีของดี เฮ้ยลงมารับชูมาแล้วชูมาจะเอาให้ได้จริงๆนะชูเดี๋ยวว่า โดดลงมาเมื่อกี้เห็นเต็มๆนะ นายจะมาจกตาเราอย่างนี้ไม่ได้นะ
Let's spread music to every corner of the world.
จากตรงนี้เราเห็นหมดนะ ยกเว้นเขาเห็นเราก่อนนะถ้าเขาเห็นเราก่อนเขาอาจจะดึงโดนเราก็ได้แต่ฟังโก้อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย ไปช่วยเพื่อนครับไปช่วยเพื่อน ค่อยๆไปนะผมเดิน position ข้างล่างอุ้ยโยนว่ะโยนว่ะอะไรวะเมื่อกี้อ๋อรูนอก อ้อมล่างมาอย่างงี้ครับผมอ้อมล่างมา รูนอกมาอย่างงี้โยนช็อตตายครับผม
How do you play this thing?
เฮ้ย เฮ้ยมากันไม่ได้อ้า
For the encore?
โอ้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว เมื่อกี้โดน combo เพียวๆเลยนะครับกูชิออนมาจากข้างหลังเลย โอเคครับผมเปลี่ยนป้อมให้เป็นรูปเราก่อนบังอาจมากโอ้โหรูปพังเลยรูปปั้นพังแล้ว ดักตรงนี้ครับผมยืนตรงปลายๆนะบอกไว้ก่อนว่าให้ยืนปลายๆนั่นผมบอกแล้วมัน
Lose yourself to the beat
มีตัวฟังโก้ครับผม ถ้ามันเห็นเราปุ๊บเนี่ยมันดึงเราได้เลยนะ
and live for the present.
อ้าวเข้าอย่างนี้นะครับผมอ้าวเรียบร้อยครับตามไปตามไปช็อตหนึ่งทีครับผมนี่ stun ulti ต่อเลยครับผมเรียบร้อยชูมาทำไมวะชู ทำไมรู้สึกแปลกๆจังเลยฮะ
Music is still playing.
โอ้แปลกเหมือนกันนะเนี่ย เราต้องตีคืนมาให้ได้นะผมตอนนี้เขาตีเราคืนมาได้แล้ว
Our songs will keep alive
เริ่มกลับมาสูสีอะไรอย่างเงี้ยปกติแล้ว
the forever.
ยากนิดนึง ตอนนี้น่าจะอยู่แถวหลอดด้วยเปล่า นี่ช็อตโดนชูวะเฮ้ยโดนชูวะอ้าวไม่เตะเราเรียบร้อยเรียบร้อยสิครับ แหมไปเตะ carry เราได้ยังไงโอ้โหเราออกจะเลี้ยงดีขนาดนี้
Order will be restored,
แหม
just as spring will return.
เรียกแม่สิลูกช็อตไว้ก่อนครับเช็ค map เช็ค map นี่คือ skill หนึ่งต้องอธิบายก่อนว่า skill หนึ่งของยูโดร่าสามารถเช็คพุ่มได้นะครับแต่มันสั้นนะครับก็ระวังด้วยบางทีเขาจะโผล่พรวดออกมานะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Is overthinking things.
ได้ไงได้ไง
Music would enlighten us all.
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเข้าพุ่มแล้ว เช็คพุ่มได้นะแต่ว่าบางทีเช็ค ไปก็อันตรายตัวเอง
Tech notes bring us harmony.
เหมือนกัน ไม่กล้าเข้าครับตอนนี้เพราะเขาเห็นมีดของตัวอามอนแล้ว เขาน่าจะรู้ตำแหน่งเราแล้ว เช็คก่อนเช็คก่อน พุ่มนี้ นานอ้าวเฮ้ยเห็นได้ไงวะ เห็นได้ไงวะ เห็นเฉยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นวันละโอ้โหรีคอใส่ด้วย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโดนคืนแน่นอนรับรองฟังโก้
Music will be
แต่ว่าฟังโก้ไม่ค่อยพูดถึงนะเอาตัวนี้ก่อนเลยครับผมช็อตไปนี่ดักตีมันตีมันเพื่อนตีมันตีมัน attack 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 เอามาเลยเอามาเลยตายกูชนตายเรียบร้อยครับผมรูหลอกก็ตายได้2ตัวนี่จอกก่อเวทมาแล้วของใหญ่เรา คราวนี้แบบโป้งป้างแตกแน่นอน เฮ้ยอะไรนี่อะไรนั่นช็อตไปหนึ่งทีเกือบตายเกือบตายละ เป็นแท้งไงมันเลยไม่ตายเพื่อนจัดการเฮ้ยเฮ้ยช็อตแตก <laughs> เรียบร้อย ชู เอาบ้างเอาบ้างนี่
Virtual or real,
แลบลิ้นแบลแบลแบลนะ
we exist. And that's enough.
เดินกับเพื่อนแล้ว ต้องเดินตามหลังนะแต่เดินก่อนไม่ได้ ยกเว้นอยากเพื่อนอยากให้สตันอ้าวเฮ้ยแบตจะหมดขอโทษนะครับผมแบตจะหมดโอ <laughs> เค
Harmonia needs our music.
เอาเป็นก่อดีกว่าเนาะ การตายนะผมช็อตไปหนึ่งทีไม่มีใครอยู่ เพื่อนอยู่ตรงนี้เต็มเลย
Every time when words fail, my music will speak for me.
อันนี้เขาเห็นเรานะเรามาเวทมันต่อหน้าเลยครับผม
An enemy has been slain.
ล็อกไปนี่เรียบร้อยได้กินนะผมบูชอน
Life's gone.
ยังเหลืออีก3ตัว โปรดระวังด้วยนี่ ช็อตไปไม่มี อะไรเนี่ยล็อกเลยล็อกเลย โดน โดดเข้าแบบแปลกๆฮะผมไม่เข้าใจเหมือนกันดูหนอกเอาเข้ามาล็อกครับผมโดนสตันนี่ตาย เรียบร้อย อย่างนี้มัน น่านัก ตีให้แตกตีให้แตก ตีคลิปให้หมด
Life is a song I wrote
คลิปต้องหมดสิเมื่อไหร่คลิปจะหมดวะ
heart and soul.
นานแล้วนะเนี่ย <laughs> อ้าว นี่หมดแล้วครับผมอย่างนี้ต้องเต้นโชว์อ้าวเต้นไม่ได้เหรอเต้นดิเต้นดิ เต้นอย่างเงี้ยผม เนี่ยสวยไหมสวยไหมเอ้ยคลิปเดินผ่านไม่สวยเลย มา บูชิออนยังไงดีครับ พุ่งไหมพุ่งไหมนี่โดนไปโอ้โหเกือบครึ่งหลอด โดนไป skill หนึ่ง ใกล้ๆดิใกล้ๆดิล็อกหนึ่งทีปุ้งโอ้โหเรียบร้อยตายหมดตายหมดเลย ระเบิดลงเมื่อกี้ <laughs> สายฟ้าฟาดเพียงลง แต่ว่าคนอื่นได้รัดนะ เอาชูล็อกชูเลยเรียบร้อยโดนต่ออีก โดนล็อกแล้วก็โดน ulti ของอามอนจบเกมไปแล้วนะครับผมโคตรเปี๊ยวเปี๊ยวเปี๊ยวนะครับ แหมเข้าแบบเปรี้ยวๆก็ต้องอย่างนั้นแหละครับลูนอกก็แบบน่าจะเล่นไม่เป็นนะผมก็ทำนะ MVP สิครับรออะไร